มาประชุมกันแล้วในที่นี้ท่านทั้งหลายจงขุดรากตัณหาเสียเถิด บอกเลยว่าสาเหตุของวัฏทุกข์จริงๆอ่ะคือ ตัณหาคือสมุทัยอย่างเดียวถ้าขุดจงขุดอันนี้แหละถ้าขุดอันนี้เสียก็พ้นทุกข์ได้ ประหนึ่งผู้ต้องการแฝกขุดหญ้าคมบางเสียฉะนั้นมารอย่าระรานท่านทั้งหลายบ่อยๆดุจกระแสน้ำระรานไม้อ้อฉะนั้นท่านอย่าให้มัจจุมารเป็นต้นเนี่ยนะระรานบ่อยๆอย่าไปเกิดบ่อยแก่บ่อยเจ็บบ่อยตายบ่อยๆทีนี้ถ้าตายจากอบายสู่อบายนี่อย่าไปบ่อยๆแบบนั้นเลยว่างั้น ข้อความในอรรถกถาอธิบายว่า บทว่าปมัตตจาริโนความว่าฌานไม่เจริญเทียว วิปัสสนามรรคผลก็ไม่เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติประพฤติประมาทด้วยความประมาทมีการปล่อยสติเป็นลักษณะเพราะฉะนั้นศีลก็ไม่เกิดวิปัสสนามรรคผลอะไรก็ไม่เกิดเลยในเวลาที่ประมาทถามว่าประมาทคืออะไรคือการปล่อยจิตไปในกามคุณทั้งหลายการปล่อยจิตเพลิดเพลินในกามคุณนั่นแหละเรียกว่า ประมาท อธิบายว่าเหมือนอย่างว่าเครือเถาย่านทรายร้อยรัด รึงรัดต้นไม้อยู่ย่อมเจริญเพื่อความพินาศแห่งต้นไม้ฉันใด ตัณหาก็ฉะนั้นชื่อว่าย่อมเจริญแก่บุคคลนั้นเพราะอาศัยทวารทั้งหกแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆตัณหาเวลามันจะไหลออกไหลทาง ทวารตานะแต่ถ้าเขียนโดยวิถีมันจะเหมือนจะไหลเข้าใช่ไหม แต่ถ้าเขียนแบบธรรมดาก็มันก็เหมือนกับไหลออกนะมันไหลออกมาทางตาบ้างทางหูจมูกลิ้นกายใจนะบางทีถ้าใช้คำว่าอาสวะจะชัดเพราะมันไหลใช่ไหมไหลทางทวารตาก็คือสอดสายตาด้วยอำนาจของโลภะเงี่ยหูฟังด้วยอำนาจของโลภะเนี่ยนะสูดดมด้วยอำนาจของโลภะตัณหาก็ไหลออกตามทวารต่างๆถามว่าถ้ามันเกิดแบบนี้บ่อยๆในทวารทั้งหกเพื่ออะไร เพื่อความพินาศแก่บุคคลนั้นนั่นแหละ ตอนแรกมันดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องท้ายสุดมันไม่ดี บาทพระคาถาว่าโสปลวตีหุราหุรังความว่าบุคคลนั้นคือผู้เป็นไปในคติแห่งตัณหาย่อมเร่ร่อนคือแล่นไปในภพน้อยภพใหญ่ ถามว่าเร่ร่อนไปเหมือนอะไรบอกว่าเหมือนลิงอ่ะตัวปรารถนาผลไม้แล้วก็กระโดดไปในป่าฉะนั้น ถ้าป่าใหญ่ๆหน่อยนะจากต้นหนึ่งสู่ต้นหนึ่งจากต้นหนึ่งสู่ต้นหนึ่งมันก็กระโดดไปเรื่อย อธิบายว่าลิงเมื่อปรารถนาผลไม้ย่อมโลดไปในป่า โลดนี่เป็นภาษาเขมรนะมาจากคำว่าโลดโลดแปลว่ากระโดดนะมันกระโดดไปในป่า มันจับกิ่งไม้นั้นๆแล้วก็ปล่อยกิ่งนั้นแล้วก็จับกิ่งอื่นปล่อยกิ่งแล้วก็จับกิ่งอื่น ย่อมไม่ถึงความเป็นสัตว์ที่บุคคลกล่าวได้ว่ามันไม่ได้กิ่งแล้วก็นั่งเจ้าอยู่เป็นไปได้ไหมต้นไม้กระโดดไปในป่าใหญ่ๆเนี่ยนะมันหมดกิ่งไม้ที่จะกระโดดมันจะมีไหม ไม่มี บุคคลผู้เป็นไปในคติแห่งตัณหาก็ฉันนั้นเหมือนกันเร่ร่อนไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ย่อมไม่ถึงความเป็นผู้ที่ใครๆพูดได้ว่าเขาไม่ได้อารมณ์ จึงถึงความไม่เป็นไปตามความทะเยอทะยานโอ้โหชอบจนหมดอะไรให้ชอบมีไหม ไม่มี ถ้ามันชอบไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะชอบถึงความหลังที่เคยผ่านมาอีกนั่นแหละมันก็วนอยู่นั่นแหละเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ภูมิรัตถุปปนะเนี่ยนะ ไอ้ อุปาทานขันธ์ห้าทั้งหมดอ่ะเป็นที่ท่องเที่ยวของตัณหา และอุปาทานขันธ์ห้าไม่ใช่มีภายในอย่างเดียวใช่ไหม มีภายนอกด้วยแล้วภายในภายนอกไม่ใช่ปัจจุบันอย่างเดียวมีอดีตด้วยและยังมี อนาคตที่จะเกิดต่อไปด้วยเนี่ยนะแล้วมีจักรวาลเดียวไหม ไอ้สิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีสี่อย่างใช่ไหมอสงไขยมีสี่หนึ่ง จักรวาลไม่มีที่สุดสองอากาศไม่มีที่สุดสามหมู่สัตว์นี่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นชอบไปเถอะไม่มีวันเต็มนะเพราะฉะนั้นมีบางลัทธิก็ถือว่าเวียนว่ายตายเกิดพอไปถึงที่สุดระยะหนึ่งมันจะบรรลุเอง เขามีลัทธิแบบนั้นนะ ว่าท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะบริสุทธิ์เองอันนี้ไม่ใช่มันก็ไต่ไปเรื่อยเวียนว่ายตายเกิดไม่มีจบเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวพวกเขาพาไปบรรลุเองอันนี้ไม่มีแน่นอน เพราะว่าตัณหาเนี่ย ไม่มีหรอกที่มันจะหมดอารมณ์ให้ชอบ มันคิดไปเรื่อยแหละ บทว่ายังเป็นต้นความว่าตัณหาอันเป็นไปในทวารหกนี้ชื่อว่าลามกเพราะเป็นของชั่ว ตัณหามันไหลออกไหลในทวารหกนะซึ่งนับว่าวิสัตติกาเพราะความที่ตัณหานั้นเป็นธรรมชาติซ่านไปคือว่าคล้องอยู่ในอารมณ์มีรูปเป็นต้น อุปมาตัณหาเนี่ยเหมือนอาหารเจือด้วยยาพิษ มันอร่อยก็จริงแต่มันมีพิษ เหมือนดอกไม้เจือด้วยพิษเนี่ยนะดอกไม้กลิ่นหอมๆไปดมดอกไม้บางอย่างเนี่ยนะดมแล้วเมาเลยนะตอนแรกมันหอมดีหรอก เหมือนผลไม้เจือด้วยยาพิษ เหมือนเครื่องบริโภคที่เจือด้วยยาพิษย่อมครอบงำบุคคลใด ความโศกทั้งหลายมีวัตตะเป็นมูลย่อมเจริญยิ่งภายในบุคคลนั้น เหมือนหญ้าคมบางที่ฝนตกรดอยู่บ่อยๆย่อมงอกงามในป่าฉะนั้นนะมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็สะสมมาขนาดว่าพอได้อิทธารมปั๊บชอบเลยอ่ะ ใช่ไหมพอได้อนิถารมโกรธทันทีเลยไม่ต้องใครมาสอนนะบอกว่าเสียงมันไม่ดีอย่าไปชอบมันนะ จงช่วยกันไม่ชอบนะไม่ต้องเพราะมันได้ปัจจัยปั๊บไม่ชอบทันที ทีนี้ รับอารมณ์อะไรก็ตามไม่พิจารณาทันทีอันนี้เป็นอัธยาศัยเว้นอะไรก็ตามที่มันมีได้มีเสียหน่อยนะแบบเศรษฐกิจแบบโลกโลกนะอะไรจะเสียเงินบ้างอะไรบ้างอันนั้นสุขุมหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปอ่ะไม่มีที่จะไปพิจารณารีบตื่นตัวนะนี่จักขุวิญญาณนี่รูปนี้ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาวิตกวิจารอันนี้ต้องเอามาเพ่งมาไข้ครวญนะอันนี้ไม่ต้องรีบนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ปกติของสัตว์ทั้งหลายในวัฏฏะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นบทว่าทุรัจจยังเป็นต้นความว่าก็บุคคลใดย่อมข่มคือย่อมครอบงำตัณหานั้นมีประการที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วชื่อว่ายากที่ใครๆจะล่วงได้เพราะเป็นของยากที่จะก้าวล่วงคือละได้ ยากจริงๆนะที่จะละได้ ไอ้ความเพลิดเพลินชอบในอารมณ์ทั้งหลายนะถ้าไม่นึกถึงไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะไม่รู้จะเอาอะไรมาหยุดยั้งมันได้ ถ้าอย่างเช่นเราชอบอะไรสักอย่างที่เห็นที่ได้ยินหรือคิดไปเรื่อยๆนะถ้าไม่คิดถึงศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นเอาไว้นะไม่คิดถึงศีลที่มากสมาธิที่เยอะสมถะวิปัสสนาที่ เรียนรู้มาอย่างเพียงพอเนี่ยไม่มีอะไรที่จะไปหยุดมันได้ มันชอบไปเรื่อยอย่างนั้นจริงๆมันยากจริงๆที่คนจะละได้ ทีนี้ความโศกทั้งหลาย ที่มีวัฏฏะเป็นมูลก็ย่อมตกไปในบุคคลนั้นเนี่ยนะ แต่ถ้าบุคคลที่ละตัณหาได้อย่างนี้ความโศกทั้งหลายที่มีวัฏฏะเป็นมูลก็ตกไปจากบุคคลนั้น ความโศกก็ไม่ตั้งอยู่ได้เหมือนหยาดน้ำตกจากใบบัวฉะนั้นถ้าละตัณหาได้เนี่ยนะทุกข์ทั้งหลายก็หมดได้ บทว่าพัทธังโวความว่าความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายอธิบายว่าท่านทั้งหลายอย่าถึงความพินาศเหมือนกปิละภิกษุนี้เลยเนี่ยนะพุทธเจ้าบอกว่าเราขอบอกท่านทั้งหลายนะท่านทั้งหลายอย่าทุกข์แบบนี้อีกเลยแบบนั้น พระองค์ก็เตือนนะน่าดูเหมือนกันนะของเราก็ตอนฟังก็ตื่นอยู่หน่อยนึงมันก็หลับต่อกันแล้วกัน บทว่ามูลังความว่าท่านทั้งหลายจงขุดรากแห่งตัณหาอันเป็นไปในทวารหกนี้ด้วยญาณอันสัมปยุตด้วยอรหัตตมรรคให้ขุดมันนะ นะบอกว่าขุดไม่ต้องขุดธรรมดานะไม่ต้องเกรงใจมันขุดให้ด้วยอรหัตตมรรคนั่นนะเอาอรหัตตมรรคมาขุดเลยนะก็บอกว่าพูดไว้สูงสุดก่อนนะเดี๋ยวของเราไปสันโดษนะนี่แค่ข่มมันได้ก็พอใจแล้วไงเดี๋ยวเราจะไปสันโดษในกุศลก่อนท่านก็บอกว่าตัดด้วยอรหัตตมรรคไว้เลยส่วนจะทำจริงๆได้เท่าไหร่ก็ตามสมควรแก่กำลังนะตอนแรกก็บอกว่าให้ตัดด้วยอรหัตตมรรคเลย ถามว่าขุดรากแห่งตัณหานั้นเหมือนอะไรแก้ว่าเหมือนผู้ต้องการแฝกขุดหญ้าคมบางฉะนั้นอธิบายว่าบุรุษผู้ต้องการแฝกขุดหญ้าคมบางด้วยจอบใหญ่ฉันใด ท่านทั้งหลายจงขุดรากแห่งตัณหาเสียฉันนั้นเถิด ตั้งคำถามว่าอะไรคือรากแห่งตัณหา อันนั้นตัวตัณหาเราก็รู้แล้วถ้ารากของตัณหาเป็นยังไง แปลรากเป็นบาลีว่า มูล ตัณหามีอะไรเป็นมูล มีอวิชชาหรือโมหะเป็นมูลสิ่งที่ตรงกันข้ามกับอวิชชาคือ วิชาอวิชชาเนี่ยไม่รู้อะไรอวิชชานะหลงในอะไร หลงในอริยสัจใช่ไหมวิชาก็ต้องเห็น อริยสัจเพราะฉะนั้นถ้าจะขุดรากแห่งตัณหาได้จริงๆอ่ะนะก็ต้องขุดที่รากของตัณหา คือถ้าจะขุดวัฏฏะได้ก็ต้องละตัณหาจะละตัณหาได้ก็ต้องขุดอวิชชาอย่าลืมว่าตัณหาจะชอบในสิ่งที่อวิชชาปิดไว้เท่านั้น ถ้าแทงตลอดวัตถุใดว่านี้ทุกสมุทัยนิโรธมรรคได้ในชั้นสูงสุดเนี่ยนะหลังจากนั้นตัณหาจะไม่ชอบอีกต่อไป เพราะอะไรเพราะท่านบอกเลยว่า ตัณหาจะชอบในสิ่งที่อวิชชาปิดไว้เท่านั้น อะไรก็ตามที่อวิชชาปิดได้นะตัณหาจะเพลิดเพลินในสิ่งนั้นแต่ถ้าวิชาเกิดขึ้นเปิดความจริงของสิ่งเหล่านั้นจนสามารถแทงตลอดอริยสัจได้ตัณหา ก็ไม่เอาละนะ ท่านบอกว่าเหมือนอะไรเหมือนกับแมลงวันเนี่ยจะไม่เกาะในของร้อนเนี่ยนะก็จะไม่ติดไม่เพลิดเพลินในสิ่งนั้นละ สองบทว่า มาโวนลังวะโสโตวะมาโรพินชิปุณปุนังความว่ากิเลสมารมรณะมารและเทวบุตรมารอย่าระรานท่านทั้งหลายบ่อยๆเหมือนกระแสน้ำพัดมาโดยกำลังแรงระรานไม้อ้อที่เกิดอยู่ริมกระแสน้ำฉะนั้น คืออย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำลายเราบ่อยๆเลยนะอย่าปล่อยให้กิเลสมันเกิดบ่อยๆอย่าให้ความตายเนี่ยเกิดบ่อยๆแล้วก็อย่าให้เทวปุตตมารเนี่ยนะคนชวนไปทำบาปเนี่ย มาชวนได้บ่อยๆว่างั้น เวลาจบเทศนาเนี่ยนะบุตรชาวประมง500ถึงความสังเวชเลย ปรารถนาจะละตัณหาจริงๆเลยนะท่านก็เลยออกบวชในสำนักของพระศาสดาทีนี้พอบวชมาไอ้ภิกษุกลุ่มเนี่ยเสียงชอบเอะอะโวยวาย พอบวชมาตอนแรกก็เห็นภัยดีหรอกบวชมาอีกพักหนึ่งแหมเอะอะโวยวายพูดเรื่องสร้างกุฏินะ ที่สมมติว่าเข้ามาเนี่ยเขาชุดใหญ่เนี่ยมี500มันเวลาไปที่ไหนเนี่ยก็วัดนั้นเนี่ยปั่นป่วนหมดอะคือแค่จัดกุฏิเนี่ยนะกว่าจะครบ500เนี่ยมันไม่ใช่แบบโรงแรมที่เขามีจัดไว้เสร็จใช่ไหมอันนี้กุฏิไหนกุฏิไหนถึงผมได้กุฏิไหนอาจารย์ผมได้กุฏิไหนโอ้ยวายพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าบอกพระอานนท์ไปบอกว่าไปเถอะไล่ภิกษุรูปทั้งหมดเนี่ยไปบอกเราขอประณามเธอทั้งหลาย ท่านเหล่านั้นก็เลยเก็บบาตรเก็บจีวรไปหมดเลย ไปก็ไปหาที่วิเวกอยู่ที่หนึ่งก็บอกว่าท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเห็นเหตุแล้วนะพันถ้าเราจะแก้ตัวเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติดีนะพระองค์จึงจะชอบจริงๆท่านเหล่านั้นตั้งใจปฏิบัติจนได้ รูปฌานอรูปฌานแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์กันหมดภายในพรรษานั้นทีนี้ท่านเป็นพระอรหันต์ประเภทเรียกว่า จะเข้าพระสมาบัติระดับอรหัตผลสมาบัติเนี่ยนะเช่นออกจากอรูปฌานแล้วค่อยเข้าพระสมาบัติเป็นกลุ่มที่เรียกว่าหมายจิตมั่นคงเป็นอเนนชะไม่หวั่นไหวจริงๆทีนี้วันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกแหมทิศนั้นเนี่ยนะภิกษุรุ่งเรืองแก่เรามากว่างั้นเถอะปรากฏรุ่งเรืองมากเพราะฉะนั้นก็ไปบอก ใช้พระอานนท์เนี่ยไปบอกภิกษุที่มีฤทธิ์หนึ่งรูปไปให้ภิกษุเหล่านั้นมาเฝ้า ภิกษุเหล่านั้นก็เหาะกันมาหมดเลยทีนี้เหาะมาพระพุทธเจ้าก็เข้าอเนนชสมาบัติก็คือเข้าอรหัตผลสมาบัตินะ พระภิกษุเหล่านั้นมาถึงก็อ้าวพระพุทธเจ้าเข้าอเนญชมสมาบัติท่านก็เลยเข้าด้วยเข้าพระสมาบัติกันหมด พระนนท์ก็บอกภิกษุเข้ามาถึงแล้วพระเจ้าค่ะให้คือพระนนท์เนี่ยเรียนจะให้พระพุทธเจ้าเนี่ยปฏิสันถานใช่ไหมพระองค์ไม่ได้ปฏิสันถานหรอกต่างคนต่างเข้าพระสมาบัติหมดปฐมยามก็แล้วมัชฌิมยามก็แล้วจนสว่างนะนั่งทั้งหมดจนสว่างหมดเลยเข้าอเนญชาสมาบัติจนสว่างกันหมดเลยพอสว่างขึ้นมาแล้วท่านเหล่านั้นก็เหาะกันกลับหมดเลย ทีนี้พระนนท์ก็บอกทำไมไม่คุยกันเลยนะเหมือนกับว่าสั่งมาเอาคุยกันเสร็จแล้วว่างั้นเนี่ยเขาคุยกันแบบนี้แหละ เรียกว่าพูดปฏิสันถานแบบไม่ต้องใช้วาจาแล้วนะเรียกว่ามาร่วมเข้า อเนญชาสมาบัติเหมือนกับว่ามาจัดกินเลี้ยงใช่ไหมก็ไม่ต้องคุยอะไรมาถึงกินแต่ก็กลับได้เลยนะก็จัดให้มาเพื่อจะมางานนี้โดยตรงนะนี่ก็เหมือนกันท่านก็เลย ตอนหลังพระยโสชะก็เป็นเอตทัคคะด้านอเนญชสมาบัติเนี่ยนะอย่าลืมว่านี่คือกลุ่มโจรเนี่ยนะแต่ว่าในวัฏฏะสงสารนะขนาดกัปเดียวกันเนี่ยบำเพ็ญบารมีมาแสนกัปยังพลัดไปเป็นโจรจนได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเลยเนี่ยนะคติของผู้ที่ไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นไอการไม่แทงตลอดอริยสัจ วัตถุนั้นอวิชชาปกปิดไว้แล้วที่เหลือก็เป็นงานของ ตัณหา ตัวใหญ่ๆหลักๆในศาสนาของเราเนี่ยนะ ที่กล่าวถึงเหตุของวัฏฏะมีอยู่สองอย่าง คืออวิชชากับตัณหาอวิชชาเนี่ยในฐานะเป็นนิวรณ์คือเป็นเครื่องกางกั้นตัณหานี่เป็นสังโยชน์คือเครื่องผูกเครื่องร้อยเครื่องรัดถ้าอวิชชากับตัณหาเกิดอะไรเกิดต่อ ก็ทำกรรมแล้วกันนี้ถ้ากรรมแล้วก็ผลก็ทำนำเกิดหน้าที่ต่างๆทีนี้สิ่งที่ตรงกันข้ามกับอวิชชากับตัณหาได้แก่อะไร สมถะเป็นปฏิปักษ์ต่อ ตัณหาวิปัสสนาเป็นปฏิปักษ์ต่ออวิชชาทั้งสมถะและวิปัสสนาคู่กันได้เมื่อไหร่จึงจะทำลายทั้งสองอย่างนั้นได้ ผู้ที่ทำลายอวิชชาด้วยวิปัสสนาเป็นหลักเน้นตรงนี้มากพวกนั้นจะเป็นปัญญาวิมุตติพวกที่ทำลายตัณหาด้วยสมถะเป็นหลักเนี่ยนะ พวกนั้นก็จะเป็นกลุ่มเจโตวิมุตติแต่ทั้งคู่ก็สมถะและวิปัสสนาคู่กันแต่อันไหนจะเด่นกว่ากันเท่านั้นเอง อันการ พูดถึงนิวรณ์เนี่ยนะ ในบทสุดท้ายที่พระองค์ตรัสว่ากามฉันทนิวรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจะละโดยประการใด ก็รู้ชัดประการนั้นด้วยกามฉันทนิวรณ์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยประการใดก็รู้ชัดประการนั้นด้วยผู้ที่ละกามฉันท นิวรณ์ได้เด็ดขาดคือ พระอรหันต์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นค่อยพอเมื่ออรหัตตมรรคเกิด ว่าถ้าอรหัตตมรรคเกิดนะบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปกามฉันทนิวรณ์จะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกแล้วอันนั้นก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลา สำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะด้วยกุศลธรรมที่เราตั้งใจฟังด้วยดีก็ขอให้เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ขอให้เจริญงอกงามในพระศาสนาของพระศาสดาได้รับประโยชน์โลกนี้ได้รับประโยชน์โลกหน้าให้ได้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทั่วหน้ากันขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์ภูมิพ้นเจริญงอกงาม